พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผม ที่ยี่สิบสามเดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม มื้อนี้ผมสิมารีวิวการ ทาสี เคลือบไม้ หรือว่า ก้านลานนะครับผมอันนี้ว่าวสองเมตรนะครับ อันนี้ก็คือ ผมได้ ทาไปแล้วส่วนหนึ่งก็เหลือส่วนหนึ่งยังบ่ทา นะครับผมอันนี้ก็คืออุปกรณ์ นะครับก็มี ไขควงสำหรับแกะแกะนี่นะครับ แล้วก็คัตเตอร์ปาดปาดก้นโคก นะครับผมเพื่อเฮามาใส่ ใส่สีย้อมไม้นะครับตัวนี้ นะครับผม นี่คืออุปกรณ์นะครับ สำหรับอ่าตัวนี้เป็นก้านลานสองเมตร นะครับผมนี่คือปีก อันนี้ก็คือทาไปแล้วนะครับผมเนี่ย จริงๆก็บ่ยากครับ นี่ครับนี่นี่ก็คือทาไปแล้วแต่ทาไปแล้วมันสิแบบ เป็นสีเหลี่ยมๆหน่อยนึงนะครับผม วิธีการทาก็บ่ยากครับเอาผ้า ผ้าตัวนี้จุ่มมันนี่แล้วก็ทา ตัวนี้เลยครับผม นะครับผลงานก็จะออกมาเป็นลักษณะจั่งซี้ นะครับสำหรับอ่าตัวนี้ก็คือ สีเคลือบสีเคลือบไม้ นะครับ สีเคลือบไม้ก้านลาน นะครับเพื่อให้มันเกิดเงามื้อนี้บ่มีแดดปานใดนะครับผมแต่ว่าก็สิ ถ้าเคลือบแล้วก็สิตากตากไว้คือเก่าแล้วครับให้มันแห้ง นะครับผมก่อนมัดนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเฮามัดไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเฮาทานี่มันก็อาจสิแบบ อ่าติดติดเชือกนะครับผมมันก็จะอาจสิเลอะหน่อยนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผม อันนี้เป็นสีย้อมไม้เบเยอร์นะครับ ตัวนี้นี่ครับนี่เลยนี่เลยครับผมจะให้เบิ่งก็ได้ นะครับสีย้อมไม้เบเยอร์วูดเทคนะครับผม เออวูดสแตนนะครับเพื่อเคลือบก้านลานให้มันเงา นะครับผมนี่ก็คือบ่ทันบ่ทันได้เคลือบนะครับมันจะเป็นลักษณะจั่งซี้เฮาเฮ็ดเสร็จ เนี่ยครับผมแต่ถ้าเคลือบแล้วก็จะเป็นลักษณะจั่งซี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือว่าวสองเมตรนะครับผมก้านลาน นะครับ นี่ครับก็คือนี่เนื้อสี รู้สึกว่าเทหลายโพดครับผมเพราะว่าเวลาทานี่ ทาก็บ่ได้ใส่หลายปานใดแต่แต่ว่าอาจสิทาจักสองรอบนะครับผม เนี่ยครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ มาก้านลานนะครับ สามารถหาซื้อมาทาได้เด้อครับผมเพราะว่ามันอาจจะเฮ็ดให้เงา นะครับผมเวลามันแห้งมานี่มันสิเงาสะท้อนแสงดี นะครับติดผ้าติดหยังไปแล้วมันก็สิงามหน่อยนึง นะครับก็คืออาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาก็เลย ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับก้านลานนะครับผม นะครับ เดี๋ยว เหลืออีก อ่าปีกปีกหนึ่งนะครับสีเคลือบ เวลาเวลาเวลาทาก็ง่ายๆเอานี่จุ่ม จุ่มสีแล้วก็ทานะครับผมจะออกมาเป็นลักษณะจั่งซี้ นะครับผมบ่ยากบ่ยากง่ายๆ นะครับ พอดีเอามา แนะนำวิธีการนะครับสำหรับอาจารย์ว่าวเพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นสำหรับมือใหม่คือผมกะ ก็เลยมา สาธิตให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งนะครับผม เนี่ยครับ ลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเฮาเคลือบแล้ว เพราะว่าสีผมเทออกมานี่มันก็สิหลายหน่อยนึงนะครับ อาจสิ เคลือบจักสองชั้นนะครับผมเพื่อเพื่อให้มันเงาแล้วก็เพื่อให้มันจับนะครับเนาะ เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจังใดก็ รอติดตามต่อไปเด้อครับถ้าแห้งแล้วผมก็สิมัด แล้วก็ ติดด้วยผ้าล่ม นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองก้านลาน นะครับผม เอามาแนะนำเอามาแบ่งปันเนาะครับเนาะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ อ่าคนที่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังก้านลานมันคือเงานะครับพอดีอาจารย์เพิ่น อาจารย์เพิ่นเอ่อแนะนำมานะครับก็เลยมาเฮ็ดนำนะครับผม กระป๋องนี่ก็สองร้อยกว่าบาทนะครับสีย้อมไม้เบเยอร์ นะครับ ซึ่งที่เป็นสีไม้โอ๊ก เพราะว่าให้มันเข้ากับก้านลานพอดีนะครับผม นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผู้ใดมัก ก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Phai and หำโอเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ สำหรับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูนะครับมีลมบางพื้นที่ก็มีฝนให้พี่น้องปองปายสุผู้สุคนรักษาสุขภาพเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้เด้อครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมนะครับกด ติดตามฝากไลค์ฝากแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป นะครับผมแล้วก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง Phai and หำโอนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ